Yeah.
สวัสดีครับพี่น้องชาว Garpor Variety ครับคลิปชี้เป้าวันนี้ครับเรามี Suzuki Caribbean มานำเสนอกันนะครับคันนี้เป็นตัวสปอร์ตไมล์ครับปี 2004 นะ เครื่องเป็น 1300cc หัวฉีดครับผมเครื่องแน่นๆครับ วิ่งทางไกลได้สบายครับคันนี้ ใครที่เป็นสายลุยนะชอบออกทริปก็อยากได้รถลุยๆสักคันหนึ่งก็ลองดูคันนี้ครับเอาไว้พิจารณานะครับ คันนี้เครื่องไม่เคยติดแก๊สนะครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power ครับแอร์เย็นฉ่ำใช้ได้ครับ ภาษีพรบเต็มครับรถแต่งมาพองามนะครับคันนี้ รายการชุดแต่งต่างๆนี่ วิศวกรรับ แจ้งลงเล่มเรียบร้อยแล้วนะครับถูกต้องนะครับ นี่ ตัวรถคันนี้ไม่มีผุนะครับรถพร้อมใช้งานครับรถอยู่ลำพูนนะราคาผู้ขายตั้งไว้ที่ 225,000 บาทนะครับ 225,000 บาท ใครที่อยากจะได้รถแนวนี้ไว้ลุยสักคันหนึ่งก็ลองดูครับ สามารถติดต่อเจ้าของรถได้ครับผ่านลิงก์ด้านล่างคลิปนะครับ มีเบอร์โทรอยู่ในนั้นเรียบร้อยนะ LINE ID ก็มีนะครับกดเข้าไปในลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับติดต่อเจ้าของรถได้โดยตรงครับ นัดเข้าไป พูดคุยลองขับลองเทสดูก่อนครับก่อนตัดสินใจจ่ายเงินครับเพื่อความสบายใจนะครับ ใครที่สนใจก็ลองทักไปครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามไว้ด้วยครับ มีรถเข้ามาใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาดครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ